ช้อนคำคำนี่ก็มีคนมาลินน้ำลายอะไรอันนี้เป็นวันธรรมดาถ้าเป็นวันเชาววันทิีแห่งร้ายคนคือว่าลายอยู่คูณเจ้าก็ขึ้นได้จะได้ปุ๊บถ้าเราขึ้นบุได้จะขึ้นคือเขาอยู่แต่ขึ้นบุได้โคตรตอนนี้เขาก็บผ้าหอยขืนเซกเกอเลยเนาะ บรรยากาศบรรยากาศนาเกลือนเนาะนำกับพอดีลินบรรยากาศโคตรดีเลยเดี๋ยวสิลงไปหาอาบน้ำกันเนาะเพราะว่าเมื่อน,นี้เราบยายามตั้งใจมากอกแต่ว่ามาเอียกเลยก็คิดมาวอา่อาบน้ำเดี๋ยวลงไปอาบน้ำแล้วก็กจังกับเนาะมาเบิ่งบรรยากาศก,าศก,ก่อน เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์มาใหม่นะคน,นา่าจะไลยอยู่แต่ว,ว่าตอนนี้คนบม่าล่ประเดี๋ยวลงไปห้ามหนักปะ รบรรยากาศนาเคืร์นนะน้ำก็แห้งไปไหน

คำวาเช้าวันอาทิตย์เลขสีลายเนาะขนาดวันจันทร์ยังกุศลลายเนี่ยบรรยากาศก็โคตรดีเลยน้ำก็ไล่เลยตอนนี้ำก็ไล่เลยตอนเช้าก็ไล่เนาะเช้าไล่แห่งนี้เนาะเดี๋ยววันเช้าวันอาทิตย์เอามาลรียนี่เนาะเอามาหาเบิกกุศางาม เดี๋ยวเช้าวันที่เท่าสีเอากล่องมาถ่ายเนาะอันนี้เท่าบัได้เอากล่องมานำเดี๋ยวเท่ามารอเบิร์กหนำสิเดี๋ยวจะลงไปลุมใครจะลงไปลุม ตรงว่า กับสาวงามกับลายอยู่แต่เขากล้าถักเนาะจริงเข้ากระโสดอยู่แต่ว่าเขากล้าทักยันถือยันถือถกุศลเขาเนาเือเขาบรโสดเขาก็เป็นเหลืองเลยแต่ว่าเขาวางแผนไว้ว่าวันวันเา้าอาทิตย์เท่าสีเอากล่องมานำเนาะหาแผนคอบเบอร์เขาแบบเนียนๆทายหูไปเขาแหละก็คอบเบอร์เขาพรอม มันจังสีโมมีพิหลุดแต่ว่าแหรับมือนนี้ฮามาเบิงหนามจริงๆันมี้ยังก็เราก็รอคน,น,น ขึ้นนะเนาะคืนหมดเลยนะไว้พรอกันวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะวันเช้าวันอาทิตย์คนไลค์ี๋ยวจะเอากล่องใหญ่มาถ่ายนะ ตอนนี้ก็หอดเวลากรับแล้วมาอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็กลับเดี๋ยวไววันเสาร์วันพิตนะเจอกันเอากองใหญ่มาถ่ายตอนคำๆน,นี่คนมาล่นน้ำลายอะไรอันนี้เป็นวันธรรมดา แตวไป ơn, t, like. ื่านชาวันทิตแห่งไา่คนคือว่า้ลยอยู่้ลยชมควรนอู่เจ้าก็ขืนได้จะได้พ่เาไรขืนบุได้จะขืนคือเขาอยู่แต่ขืนบุได้ต้งไปได้ดีเงหรอกเ นั่เงียบนอนทีทิ่สี่คือบอกไปโดดบอลเล็กๆโดดบอลเล็กๆปุตตีู้โดดบอลเล็กๆว่าโดดน้าเขื่อนเลยบอลเล็กๆนะเอันนี้ผู้ชายนะผู้บ่าว mày dạng với hoàng thì phù sao đó <laughs> ชาติยังไงอยู谢谢่ต่าเรียกว่าแบบแมนๆเดี๋ยวไอ้วะบอกแมนๆเดี๋ยวไอ้ิปกป้องเองเอาเอากำลังถ่ายคลิปนี่ เจเอาแบบให้เคิรนเชื้กอแบบเจยเอาเคิรนเชื้อดังเลย แกงเลยแรงด้วยเพราะบาด้วย